إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันนะฮะมาเรียนรู้กันต่อกับเรื่องราวของการทำความเข้าใจนะครับกับการเรียนรู้รายการอัลกุรอานทางนำชีวิตนะครับในยามเช้า วันนี้เราก็ยังอยู่ในซูเราะห์อัลอะห์ซาบนะครับซูเราะห์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงเรื่องราวของสงครามหนึ่งก็คือสงครามอะห์ซาบที่เกิดขึ้นระหว่าง ชาวมุสลิมนะครับระหว่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์ที่ถูกพวกมุชริกีนและพรรคพวกต่างๆเนี่ยพาพวกกันมาล้อมนครมะดีนะห์ นะที่เขาได้มาล้อมเนี่ยก็เนื่องจากว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังที่เราได้รู้กันนะฮะว่าท่านนบีจะปรึกษาหารือบรรดาซอฮาบะห์เวลาที่มีเรื่องราวสำคัญเวลาที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยท่านได้ปรึกษาหารือว่า เราจะเอายังไงเราจะตั้งรับ พวกมุชริกีนที่ยกกองทัพมามาบุกเราแล้วก็มาด้วยหลายๆกลุ่มรวมตัวกันนะที่เรียกว่าอะห์ซาบอะห์ซาบแปลว่าบรรดากลุ่มต่างๆหมายความว่ามากันหลายกลุ่มเลย รวมตัวกันมาเพื่อจะมาต้องการจะมา จะมาจัดการบทขยี้มุสลิมให้ได้นะเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยปีกว่าๆหรือสองปีเนี่ยในสงครามอุฮุดพวกมุชริกีนก็ได้รับชัยชนะไปแล้วก็ได้ฮึกเหิมนะฮะคิดว่าจะจะกลับมาจัดการกับกับมุสลิมแต่ว่าท่านนบีได้รับการ เสนอจาก ชาวเปอร์เซียคนหนึ่งนะครับที่รับอิสลามก็คือท่านซัลมาน อัลฟาริซี นะ ท่านซัลมานอัลฟาริซี นะครับแล้วก็ซัลมานฟาริซีก็ เสนอกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าพวกเราเนี่ยในตอนที่ตอนที่เราอยู่ใน สงครามนะแล้วก็เวลาศัตรูบุกมาแล้วเรามีจำนวนน้อยเนี่ยเราจะขุดคอนดักขุดคูนะขุดเป็นสนามเพลาะเรียกว่าเรียกว่าจะเรียกว่าอะไรก็ตามนะว่ากั้นกั้นเมืองไว้กั้นแนวเมืองที่กองทัพทหารจะเดินบุกเข้ามาได้ นะท่านนบีก็เลยเอาความเห็นของซัลมานฟาริซีเนี่ยที่เป็นชาวเปอร์เซียเนี่ยเอามาในการ ในการ ตั้งฐานทัพอยู่ในนครมะดีนะห์แล้วก็ขุดคู ล้อมรอบนะครับ ในทิศที่พวกมุชริกีนเนี่ย จะมาจะบุกเข้ามาได้นะครับ ครับพี่น้องทั้งหลายใน อายะห์ของเราในวันนี้นะครับในการที่เราจะพูดคุยกันกับ เรื่องราวของซูเราะห์อัฮซาบนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้กล่าวในในในซูเราะห์อัฮซาบเนี่ย ดังที่เราได้พูดคุยกันนะฮะพี่น้องว่าซูเราะห์เนี่ยชื่อของซูเราะห์และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะกล่าวถึงส่วนหนึ่งของ ของของซูเราะห์เนี่ยเป็นเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับชื่อของซูเราะห์ซูเราะห์บะเกาะเราะห์อัลลอฮฺตะอาลาก็กล่าวถึงเรื่องของวัวเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะวันนี้ซูเราะห์อัฮซาบอัลลอฮฺตะอาลาก็กล่าวถึงเรื่องราวต่างๆมากมายและพระองค์ก็กล่าวถึงส่วนหนึ่งของซูเราะห์เนี่ยเป็นการพูดถึงซูเราะห์อัฮซาบหรือว่าเรียกอีก หรือว่าสงครามนี้เนี่ยเรียกว่าสงครามอัฮซาบหรืออีกอย่างนึงก็คือสงครามคอนดักเนื่องจากมีการขุดคอนดักการขุดคูการขุดสนามเพาะนะ วันนี้อายะห์ของเรา นะครับอายะห์ที่เจ็ดนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในอายะห์นี้ว่า วะอิซอะคัซนามินันนบียีนมีซากะฮุมวะมินกะวะมินนูฮิวะอิบราฮีมวะมูซาวะอีซาบนิมัรยัม วะอะคัซนามินฮุมมีซากันกอลีฎอ และเมื่อเราได้เราได้เอาจากบรรดานบี หมายความว่าเราได้ เอาอะไรฮะมีซากะฮุมเราได้รับเอาพันธสัญญาจากบรรดานบี ต่างๆวะมิง อันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึง ในเรื่องราวที่บรรดา บรรดานบีนะครับได้ได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือพันธสัญญาวะอิซอะคัซนามินันนบียีนมีซากะฮุมเมื่อเราได้เอาเราได้เอาความมั่นใจจากบรรดานบี และอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้กล่าวถึง เป็นการเน้นย้ำคือจริงๆเนี่ยพระองค์ได้กล่าวถึงบรรดานบีเนี่ยก็จบละนะครอบคลุมถึงนบีทุกท่านแล้วแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้กล่าวถึงนบีที่เป็นอุลุลอัซม นะวะอิซอะคัซนามินันนบียีน มีซากะฮุมวะมินกะวะมินนูฮิวะอิบราฮีมวะมูซาวะอีซาบนิมัรยัมทั้งห้าท่านวะอะคัซนามินฮุมมีซากันกอลีฎอและเราได้เอา พันธสัญญาที่มีความหนักแน่นจากพวกเขาหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในในอายะนี้เนี่ยและเมื่อเราได้เอาความหนักแน่นเอาคำมั่นสัญญาจากบรรดานบีแล้วก็เอาจากท่านมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะมินนูฮิวะอิบราฮีมวะมูซาวะอีซาแล้วก็เอาความหนักแน่นเอาคำมั่นสัญญาจากท่านนบีนูฮ์ท่านนบีอิบราฮิมท่านนบีมูซาท่านนบีอีซา เพราะฉะนั้นนบีทั้งห้าท่านนี้เนี่ยนบีมุฮัมมัดท่านนบีนูฮ์ท่านนบีอิบราฮิมท่านนบีมูซาท่านนบีอีซาทั้งห้าท่านนี้เนี่ยเป็นอุลุลอัซมทั้งห้า ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฟัศบิรกะมาซอบะรอุลุลอัซมิมินัรรุซุล วะลาตัสตะจิลละฮุม เจ้าจงอดทน อดทนเหมือนกับ ความอดทนที่บรรดาอุลุลอัซมบรรดาบรรดานบีที่มีความหนักแน่นเนี่ยเขาได้มีการอดทนกัน วะลาตัสตะจิลละฮุมแล้วก็อย่าอย่าไปรีบเร่งอะไรกับพวกเขามาก เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราอยากจะเรียนรู้เรื่องความอดทนเนี่ยพี่น้องให้เราไปดูประวัติศาสตร์ประวัติของบรรดานบีทั้งห้าท่านนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าบรรดาทั้งห้าท่านนี้เนี่ยได้พบกับบททดสอบอย่างมากมาย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรื่องราวต่างๆที่เราได้เรียนรู้กันไปเยอะแยะมากมายท่านนบีนูฮ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบท่านนบีนูฮ์ด้วยกับการให้มีอายุยืนยาวอย่างมากมายนะแล้วก็เจอกับบททดสอบต่างๆนะภรรยาตัวเองไม่รับอิสลามลูกตัวเองไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยอมจำนนท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามบททดสอบในตอนที่แต่งงานในทีแรกตอนเดินที่เดินทางไปอียิปต์ในตอนที่ต้องเอาภรรยากับลูกน้อยมาไว้กลางทะเลทรายตอนที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เชือด ท่านนบีท่านนบีอิสมาอีลตอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านนบีอิบราฮิมได้ดะอวะห์กลุ่มชนแล้วก็โดนพ่อตัวเองปฏิเสธบททดสอบอย่างมากมายถ้าหากว่าเราได้เรียนรู้เนี่ยเราก็จะพบว่า บรรดานบีเนี่ยได้มีความอดทนอุลุลอาซมอย่างหนักแน่นมากนะ วะมูซาแล้วท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามท่านนบีมูซาก็เป็นนบีที่มีความ อดทน นะครับอดทนในบททดสอบต่างๆตั้งแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีมูซาไปเติบโตในในวังของฟิรอูนแล้วท่านนบีมูซาก็เกิดเจอบททดสอบในการโดนขับไล่โดนล่าฆ่าหัวและต้องกลับมาดะวะคนที่ทำการตั้งค่าหัวท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม นะ ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเกิดมาโดยที่ไม่มีพ่อโดนผู้คนได้ทำการ ใส่ร้ายโดนผู้คนต่อว่าอะไรกันอย่างมากมายนะบททดสอบต่างๆแล้วท่านนบีอีซาโดนโดนบททดสอบหนักอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้คนยกท่านนบีอีซาจนเกินเหตุ นะยกจนเป็นพระเจ้าจนเป็นบุตรเป็นพระบุตร วะอาคัซนามินฮุมมีซากอนกอลีฎออัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าและเราได้เอาพันธสัญญาที่มีความหนักแน่นเนี่ยจากจากพวกเขาบรรดาเหล่านี้จึงได้เป็นได้รับฉายาว่าเป็นอุลุลอัซบรรดานบีที่มีความหนักแน่นนะ ได้มีรายงานท่านฮัสซันบัศรีได้บอกว่า รายงานจากจากท่านฮัสซันฮัสซันบินอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในอายะนี้นะว่าวะอิซอัคซนามินันนบียีนะมีซากะฮุมวะมินกะวะมินนูฮุวะอิบราฮีมวะมูซาวะอีซาบนิมารยัม นะอายะนี้เนี่ย อายะที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าและเมื่อเราได้เอาพันธสัญญาเอาความหนักแน่นจากบรรดานบีทั้งหลายแล้วก็จากเจ้ามุฮัมมัดจากนูฮ์อิบราฮิมมูซาอีซา ในอายะนี้เนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากุนตุอาวลันนบียีนะฟิลคัลกวะอาคิรฮุมฟิลบะซ ฉันเป็นเป็นนบีที่นะ นะแรกๆเลย นะในในการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าอาคิรฮุมฟิลบะซแล้วก็เป็นนบีท่านสุดท้ายเลยที่ได้รับการได้รับการ แต่งตั้งเป็นนบี แต่ว่าหะดีษนี้ในสายรายงานนั้นมีมี มีปัญหาหน่อย นะครับ และ ได้มีบันทึกนะมีรายงานจากท่านอุบัยบินกะบ นะอุบัยได้บอกว่า วะรอฟะอะบาฮุมอาดัมฟะนะซรอิลัยฮิมยะนีซุรริยะตะฮ์ และท่านนบีอาดัมนะครับได้ถูกยกขึ้นมาท่านนบีอาดัมก็มองไปยังลูกหลานของท่านนบีอาดัมว่าอันนะฟีฮิมุลกอนีวัลฟะกีร วะฮุสนุศซูเราะห์วะดูนะซาลิก แล้วก็บอกว่าในลูกหลานของนบีอาดัมเนี่ยมีทั้งคนที่ร่ำรวยมีคนยากจนมีทั้งคนที่ รูปร่างหน้าตาดีสวดทรงดีแล้วก็มีคนที่ ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่กอละร็อบบิลาซาวัยตะบัยนะอิบาดิก ท่านนบีก็เลยบอกว่าโอ้ผู้บ่าวของฉันถ้าหากว่าพระองค์ได้ทำการทำให้บ่าวของฉันเนี่ยมีความเท่าเทียมกันกอละอินนีอะฮบับตุอันอุชกัร อัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกว่าฉันชอบในการที่ฉันจะได้รับการขอบคุณว่าอารอฟิลอัมบิยะฟีฮิมุลอัมบิยะมิสลุสซรัจ อะลัยฮิมกันนูร และฉันเห็นว่าใน กลุ่มของมนุษย์เนี่ยก็จะมีบรรดานบี นะครับที่อยู่เป็นผู้ที่ให้แสงสว่าง วะคัศซูบิมีซากอาครมินัรมินัรริซาละ วันนุบูวะห์แล้วก็ให้มีการกำหนดเจาะจงมีมีพันธสัญญามีให้คำมั่นสัญญานะเรื่องของทั้งริซาละและก็นุบูวะห์ ก็คือคำตรัสของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้กล่าวในอายะห์ของเราในวันนี้นะว่าอินคัดนามินันนบียีนมีซากะฮุมวะมินกอมินนูฮิวะอิบราฮีมวะมูซาวะอีซาบนิมัรยัม อันนี้คือ การ นะคำกล่าวของท่านมุญาฮิดนะและท่านอิบนุอับบาสได้บอกว่ามีซามีซากอนกอลีซอนเนี่ยหมายถึงพันธสัญญานะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มีพันธสัญญาระหว่างพระองค์แล้วก็ให้บรรดานบีเนี่ยได้รู้ว่ามีสิ่งมีหน้าที่ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางให้บรรดานบีจะต้องทำเพื่ออะไรฮะลิยัสอะลัสซอดิกีนอายะต่อมาลิยัสอะลัสซอดิกีนอันซิดกิฮิมวะอะอัดดะลิลกาฟิรีนอะซาบันอะลีมา เพื่อลิยัสอะลัสซอดิกีนเพื่อพระองค์จะได้จะได้ถามบรรดาผู้ที่มีความสัตย์จริงจากการสัตย์จริงเขาท่านมุญาฮิดได้บอกว่าตรงนี้หมายถึงบรรดาผู้ที่ทำหน้าที่ในการเผยแพร่นะ ไม่ว่าจะเป็นรอซูลและผู้ที่เผยแพร่ต่อจากบรรดารอซูลว่าอะอัดดะลิลกาฟิรีนะอะซาบันอะลีมาและพระองค์ได้เตรียมบทลงโทษ บทลงโทษที่แสนเจ็บปวดไว้ให้กับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธปฏิเสธการดะอวะห์ปฏิเสธการเผยแพร่ปฏิเสธการนำริซาละห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บรรดานบีได้นำไปให้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เราได้รู้ถึงว่าพระองค์ได้วางบทบัญญัติพระองค์ได้มีพันธสัญญานะแล้วก็ให้บรรดาบรรดารอซูลเนี่ยจะต้องรู้อยู่ว่าจะต้องถูกถามในวันกิยามะห์บรรดาผู้ทำหน้าที่ต่อจากบรรดารอซูลก็จะต้องถูกถามในวันกิยามะห์ว่าเราได้ทำการปฏิบัติอะไรไปในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมา ต่อมาอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึง ให้ บรรดา ซอฮาบะห์ ให้คิดถึงเนียมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเขาตรงนี้นะฮะอัลลอฮฺตะอาลาเริ่มกล่าวถึงเรื่องราวของซูเราะห์อะห์ซาบ ซูเราะห์ที่เราได้พูดถึงกันไปว่าเป็นเป็นซูเราะห์ที่กล่าวถึงอะห์ซาบคือสงสงครามสงครามอะห์ซาบสงครามคอนดักและพระองค์ได้กล่าวอธิบายในเหตุการณ์ในในอายะห์พระองค์ในซูเราะห์นี้เนี่ยถึงเหตุการณ์เหตุการณ์เหล่านั้นแต่ก่อนที่พระองค์จะกล่าวอธิบายเนี่ยซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่อายะห์นี้จะลงมาพระองค์ก็เลยกล่าวให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยคิดถึงเนียมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกเขาในวันที่เกิดสงครามอะห์ซาบและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ส่งกองทัพมาช่วยส่งกองทหารมาช่วยพระองค์ได้ส่งลมพายุมาช่วยเหมือนดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในอายะห์นี้นะว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุซกุรูนิอ์มะตัลลอฮิอะลัยกุมอิซจาอัตกุมจุนูดุนฟัรซัลนาอะลัยฮิมรีฮัววะจุนูดันลัมตะเราฮา วะกานัลลอฮุบิมาตะอ์มะลูนะบะซีรอ โอ้บรรดาผู้ที่มีอีหม่านมีศรัทธาแล้วทั้งหลายอุซกุรูนิอ์มะตัลลอฮิอะลัยกุมพวกเจ้าทั้งหลายจงรำลึกถึงเนียมะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีให้กับพวกเจ้าเนียมะห์ตอนไหนฮะเนียมะห์ตอนที่อิซจาอัตกุมจุนูดุนฟัรซัลนาอะลัยฮิมรีฮะวะจุนูดันลัมตะเราฮา ในตอนที่มีกองทัพกองทหารได้บุกมาหาพวกเจ้าและเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งลมมาได้ส่งกองทหารที่พวกเจ้าทั้งหลายมองไม่เห็นเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งมาวะกานัลลอฮุบิมาตะอ์มะลูนะบะซีรอและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มองเห็นในสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ทำการปฏิบัติกัน อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในอายะนี้เนี่ยพระองค์ได้กล่าวถึงเนียมะห์ของพระองค์ความโปรดปรานของพระองค์ความดีงามของพระองค์ที่พระองค์ได้มีให้กับบ่าวของพระองค์ที่เป็นผู้ที่มีศรัทธา ในตอนที่โดนล้อมในตอนที่บรรดาซอฮาบะห์อยู่ในยามคับขันอัลลอฮฺตะอาลาก็ทำการจัดการบรรดาศัตรูออกไปด้วยกับลมด้วยกับกองทหารที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งมาที่เป็นบรรดามาลาอิกะห์นะและเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ ที่ห้า มาดูสาเหตุนะพี่น้องสาเหตุที่เกิดสงครามครั้งนี้เนี่ยก็คือ สาเหตุที่ทำให้บรรดาอะห์ซาบบรรดากลุ่มต่างๆบรรดาเผ่าต่างๆของของอาหรับเนี่ยได้บุกเข้ามาก็คือมี คนคนหนึ่งที่เป็นเป็น ยิวบันินดีรซึ่งนับว่าเป็น ยิวที่ มีเกียรตินะนะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขับไล่มันออกจากเมืองมะดีนะห์ไปแล้วบันินดีรเนี่ยนะ ให้ไปอยู่ที่ค็อยบัร หนึ่งในนั้นก็คือ ซัลลามบินอบิลฮะกีก แล้วก็ซัลลามบินมัชกัม และกินานะอิบนรอบีอะพวกนี้เนี่ยได้เดินทางออกไปที่นครมักกะฮ์แล้วก็รวมตัวกันกับ ชาวกุเรช นะแล้วก็มีการทำสัญญากันมีการพูดคุยกันมีการตกลงกันว่าจะทำสงครามกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพวกนี้เนี่ยก็ บอกกับชาวกุเรชว่าเดี๋ยวมันจะคอยช่วยเหลือเดี๋ยวมันจะคอยเอ่อมีกองทัพเข้ามาเสริมพวกชาวกุเรชก็เลยตอบรับทันทีเลย ต่อมาพวกนี้ก็ออกไปยังกอตฟาน แล้วก็เรียกร้องพวกกอตฟาน ให้มาทำการรวบรวมกองทัพนี้ด้วย เนี่ยอันนี้เป็นสาเหตุที่ สงครามครั้งนี้ถูกเรียกว่าสงครามอะฮซาบเพราะว่า ยิวกลุ่มนี้เนี่ยมันไปเรียกพวกคนมา มามารวมตัวกัน แล้วก็ชาวกุเรชก็เลยออกมานะนะยกกองทัพออกมาด้วยกับ เผ่าต่างๆของพวกเขาที่รวมตัวกันมาแล้วก็มีคนที่เดินตามมาแม่ทัพในสงครามอะฮซาบครั้งนี้เนี่ยก็คืออบูซุฟยานซัครอิบนฮารบ แล้วก็มีอุยัยนะอิบนฮุซน นะเป็นแม่ทัพของ พวกกอตฟานนะ ทั้งหมดเนี่ยกองทัพทั้งหมดมีจำนวนเกือบเกือบหนึ่งหมื่นคนมีน้องดูนะว่าในสงคราม อูฮุด พวกมุชริกีนมากันเพียงแค่ สามพัน แต่มุสลิมมีอยู่เจ็ดร้อยกว่าหลังจากที่มุนาฟิกได้ร่นถอยไปแต่ในในกองทัพนี้เนี่ยเขาไปไปเรียกกันพาไป รวมหัวกันไปหาพรรคพวกกันจนกระทั่งว่ามีกองทัพประมาณเกือบเกือบหมื่น พอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ข่าวว่าพวกนี้กำลังจะยกกองทัพมาเนี่ย ท่านนบีก็เลยนั่นนะอย่างที่เราได้คุยไปนะว่าท่านนบีได้ใช้ให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยทำการ ขุดคอนดักรอบๆเมืองมะดีนะห์ ด้วยกับการชี้แนะของซัลมานอัลฟาริซีเลยทำให้ มุสลิมเนี่ยพอเวลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ใช้ให้ปฏิบัติอะไรเนี่ยเขาก็มีการปฏิบัติอย่างมีความแข็งขันแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เป็นคนที่ร่วมขุดคอนดักด้วยด้วยกับการเป็นคนแบก ยกดินออกไปแล้วก็ทำการขุดออกไป เพราะฉะนั้นในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยการขุดคอนดักเนี่ยเป็นสิ่งที่มีมีสัญญาณอะไรหลายๆอย่างนะที่ให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้มุชริกูนได้มานะผู้ปฏิเสธเนี่ยได้มาพอเวลามาแล้วเนี่ยเขาก็ ยกกองทัพไปลงที่ ใกล้ๆกับใกล้ๆกับอุฮุดนะนะ แล้วก็ แบ่งกองทัพเป็นออกเป็นสองกลุ่ม ต่อมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้กล่าวถึงเรื่องราวนี้ต่อไปหมายความว่าเรื่องราวของสงครามคอนดักนี้เนี่ยนะพระองค์ได้กล่าวต่อมาในอายะที่สิบของเราในวันนี้นะฮะว่าอิซจาอูกุมมินฟาวกิกุมวะมินอัสฟะลมินกุมวะอิซซากะติลอับซารวะบะลกะติลกุลูบุลฮะนาจิรวะตะซุนนูนบิลลาฮิซซุนูนะ เมื่อพวกเขาทั้งหลายได้บุกหาพวกเจ้ามาจากทางด้านบนแล้วก็จากทางด้านล่างของพวกเจ้าอิซซากะติลอับซาร และในตอนที่สายตาของพวกเจ้าเนี่ยเราห้อยลงมาเขาด้วยความกลัวนะวะบะลกะติลกุลูบุลฮะนาจิรแล้วก็หัวใจของพวกเจ้าก็มาถึงลูกกระเดือกวะตะซุนนูนะบิลลาฮิซุนนูนะพวกเจ้า คิดกันไปต่างๆนานา ในอายะนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้กล่าวให้เราได้รู้ว่า เหตุการณ์ที่บรรดาชาวกุเรชบรรดาซอฮาบะห์ได้เจอจากชาวกุเรชเนี่ยก็คืออิจจาอูกุมมินฟาวกิกุมวะมินอัสฟะลมินกุม ในตอนที่พวกเขาได้ยกกองทัพมาทั้งทางด้านบนทั้งทางด้านล่างนะแล้วก็ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยที่อยู่ที่นั่นเนี่ยก็มีกันจำนวนอยู่ประมาณ สามพัน คน ทั้งที่พวก กองทัพของอาซาบมีประมาณหมื่นคน ทีนี้ บรรดา ซอฮาบะห์ที่ขุดคอนดักเอาไว้ นะไม่ได้มีไม่ได้คือขุดคูเอาไว้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีน้ำเพื่อที่จะให้ พวกมุชริกีนเนี่ยเดินทางเข้ามายาก นะครับเดินทางเข้ามาจะมาบุกบรรดาผู้ที่มีศรัทธาจะมาบุกนครมะดีนะห์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะปีนป่ายข้ามมาได้ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ให้ทั้งเด็กทั้งสตรีเนี่ยอยู่ในอยู่ในในตัวเมืองมะดีนะห์ทีนี้ มียิวอยู่เผ่าหนึ่ง นะครับก็คือเผ่าบะนูกุรอยฎอฮ์ที่ยังอยู่ พี่น้องดังที่เราได้รู้กันตั้งแต่ตอนตอนที่ท่านนบีอพยพมานะท่านนบีทำสัญญากับพวกยิวว่าเราจะไม่ละเมิดซึ่งกันและกันไม่ทำสงครามซึ่งกันและกันและเวลาที่มีใครบุกมะดีนะห์เราก็จะ ช่วยกัน นะสกัดศัตรูออกไปแต่ว่ายิว บะนีบะนีกุรอยฎอฮ์ ที่ยังเหลืออยู่เนี่ย นะเขามีมีป้อมปราการอยู่ที่ทิศตะวันออกของเมืองมะดีนะห์ แต่ว่า พวกชาวกุเรชเนี่ยก็บุกไปทางทิศนั้นด้วย แต่พวกพวกนี้เนี่ยพวกพวก พวกบะนีกุรอยฎอฮ์เขาได้มีทำสัญญากันอยู่แล้วกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าจะไม่มีการทำสงครามกันแต่ว่าพวกนี้ได้มีการเบี้ยวสัญญากับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างไรเหตุการณ์ต่อไปในเรื่องของสงครามอะฮซาบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาให้พวกเราในซูเราะห์นี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพบกันในครั้งหน้านะฮะวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ววะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.